我够勇敢，也不平凡，不爱孤单。Go hand in hand, be a superman，有种才好玩。
สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Atiina sister แล้วนะคะ อันนี้ก็ <laughs> ไม่ได้เจอกันหลายวันเลยนะคะ เพราะว่าเออแอดก็มีธุระแล้วก็งานเยอะมากเลยนะคะ ก็เลยตั้งแต่จบซีซั่นสี่ไปก็ไม่ได้มาอัปเดตเลย แต่ว่าวันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังว่าหลังจากที่ ประกาศผลไปแล้วเนี่ย เออแบบเราก็ย้อนไปดูเหตุการณ์ที่ผ่านมาเนาะว่าแบบมันเป็นยังไง แล้วเซนเตอร์เพลงธีมก็ได้เป็นเซนเตอร์ของวงจริงๆด้วยนะคะ อันนี้ก็มีหลายๆอย่างเลยที่อยากจะมาเล่าให้ฟังนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะไปดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างเนี่ย ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องน้องแพทริกแล้วก็น้องนายด้วยนะคะ ที่ได้เดบิวต์ทั้งสองคนเลย เอาจริงๆคือแอดดีใจมาก <laughs> วันนั้นอ่ะเป็นวันวันที่ประกาศผลใช่ไหมก็แอปก็ค้างเนาะ แต่ว่าสุดท้ายอ่ะพอรู้ว่าเด็กไทยได้เดบิวต์ทั้งสองคนก็ดีใจมากๆเลยนะคะงั้นเราก็ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าวันนี้แอดจะเอาอะไรมาฝากบ้าง สำหรับปีนี้นะคะก็เดบิวต์ทั้งหมด สิบเอ็ด คนนะคะ ชื่อวงว่า Into One นะคะ เออ <laughs> คือคือเดากันเยอะมากเลยว่าแบบ เอ๊ะ ชื่อวงจะชื่อวงอะไร วงนั้นวงนี้คือเดากันไปเยอะ สุดท้ายก็แบบ <laughs> เหมือนจะเดาไม่ถูกเลยนะคะ แต่ว่าชื่อวงนี้แอดก็ชอบนะ แอดรู้สึกว่ามันจำง่ายดี โอเค สำหรับเด็กฝึกที่ได้เดบิวต์นะคะ มีคนจีนทั้งหมด หก คน ต่างชาติ ห้า คนนะคะ เอิ่มเขาก็บอกว่าเออเนี่ยน่าจะกำลังพอดีเนาะกับคำว่าวงนานาชาตินะคะ ตำแหน่งก็คือลงตัวด้วย อืมสำหรับ main dance ก็มีทั้งหมด สาม คนนะคะ ก็คือหลิวหยูซานตะ ริกิมารุนะคะ แล้วก็ main ร้องมี สาม คนเหมือนกัน มีมิกะ มีน้องนาย แล้วก็มีปอหยวนนะคะ แล้วก็ main rap นะคะ main rap มี สาม คน มี เอ เค มีโจเคยหยู แล้วก็มีจางเจหยวนนะคะ สำหรับตำแหน่งฟรีนะคะ ตำแหน่งฟรีในที่นี้มี สอง ตำแหน่งเนาะ คือแอดก็ไม่แน่ใจว่าฟรีคือฟรียังไง ฟรีนี่คืออาจจะแบบว่าทำได้หลายอย่าง เออ ทั้งแบบ dance ร้องแล้วก็แรปอะไรอย่างงี้นะ ก็มีน้องแพทริกกับลินโมนะคะ ปังมากจริงๆ <laughs> ก็รอติดตามผลงานน้องๆได้นะคะ อืม แล้วก็ สำหรับปีนี้จริงๆ ตามที่แอดได้เกริ่นไว้ก็คือ อันแรกนะคะ เรามาดูคลาส F ในตำนานของเราดีกว่า มีแฟนๆนะคะ เขาบอกว่าฉันเก็บรูปนี้ไว้รอวันนี้เลยจริงๆ คือมั่นใจมากว่าจะได้ทวิตอันนี้ เอฟ โฟร์ ของ chuang สองศูนย์สองหนึ่ง ปีแรกที่ F ได้เดหมด อืม สรุปนะคะก็คือน้องแพทริก เอ เค มิกะ แล้วก็โจเคยูนะคะ ก็ <laughs> เป็นสี่คนที่โดนเรียกไป battle แล้วก็ แพ้ทั้งสี่คนแต่ก็ได้เดบิวต์ทั้งสี่คนเหมือนกันนะคะมันเขาเรียกว่าอะไรมันก็ไม่ไม่ผิดคาดเนาะเหมือนที่เราได้ดูไว้ใช่ไหมว่าแบบฉายแววตั้งแต่วันแรกอะไรเงี้ย <laughs> แต่ก็ดีใจนะคะดีใจที่สี่คนนี้ได้เดบิวต์ไปด้วยกันนะแล้วก็เป็น moment ที่หลิวอยู่เนี่ยดีใจมาก ตอนที่ประกาศผลเนาะเขาแล้วเขาก็พูดประมาณว่าผมทำลายอาถรรพ์ได้แล้วก็คือ คือรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่กดดันอยู่นะการที่แบบว่าเป็น center เพลงทีมอย่างที่เรารู้กันใช่ไหมว่าแต่ละซีซั่นอะคือแทบจะไม่มีใครแบบได้เดบิวต์เลยอะแต่อันนี้เป็นปีแรกจริงๆที่คนที่เป็น center เพลงทีมได้เดบิวต์เป็น center ของวงด้วยนะคะแล้วก็มีแฟนๆนะคะเขาก็บอกว่าลูกทำลายอาถรรพ์เซนได้แล้วลูกสร้างประวัติศาสตร์ center เพลงทีม chuangที่ไม่เคยเดบิวต์ได้สำเร็จแต่หลิวอยู่เป็น center คนเดียวของ chuangที่ได้เดบิวต์และเป็น center ของวงหนูเก่งมากเก่งมากจริงๆอ่ะแล้วก็มีอีก moment หนึ่งที่แอดชอบมากๆแล้วก็ไม่คิดว่ามิกะจะ <laughs> พูดออกอากาศขนาดนี้นะคะก็คือเป็น moment ที่มิกะพูดขอบคุณเนเน่นะคะก็ ขอบคุณจากใจจริงๆแหละเออมันเหมือนเป็นการให้เครดิตด้วยอ่ะแอดเขาก็อยากขอบคุณเนเน่จริงๆที่วันนั้นอ่ะตอนที่ battle เพลง Unbreakable Love เนี่ยก็คือเรียกมิกะลงมาให้ battle ด้วยนะคะตอนแรกมิกะนะก็พูดนะว่าแบบเออไม่ ไม่อยากลงมา battle เนาะเอออาจจะเป็นเพราะว่ายังไม่มั่นใจเท่าไหร่อย่างเงี้ยแต่ว่าเหมือนเนเน่ก็เปิดทางแล้วก็เปิดโอกาสนะคะแล้วมิกะเนี่ยก็พูดประมาณว่าขอบคุณเนเน่ที่ช่วยผลักดันให้เขาเนี่ยได้ก้าวออกมาแล้วก็เหมือนออกมาให้ทุกคนได้เห็นความสามารถจริงๆนะคะก็อึ้งอันนี้อันนี้คืออึ้งที่หนึ่งนะคะ <laughs> อึ้งที่สองก็คือเนเน่ก็พูดดีมากเนเน่ตอบดีมากเนเน่บอกว่าฉันอะผลักดันคุณแค่ก้าวเดียวนะคะแต่ที่เหลือคือตัวคุณเป็นเพราะคุณอะไรอย่างเงี้ย น่ารักมากนะคะเห็นฉากนี้แล้วก็รู้สึกประทับใจแต่ว่าแฟนๆเขาก็บอกว่า ถ่ายรายการสิบ อี พี สามเดือนน่าจะมีโอกาสขอบคุณหลัง stage แต่เลือกที่จะให้เครดิตออกอากาศสดคุณดูหลายสิบล้านคนกับเนเน่จะพูดอิงก็ได้แต่เตรียมภาษาจีนมาอย่างดีเนเน่ตอบแบบให้เครดิตมิกะดีมากก็คือเขาอึ้งเขาบอกเขาอึ้งขอบคุณยังไงให้เหมือนสารภาพรักบรรยากาศสีหน้าแววตาซาบซึ้งมากตัดมาตอนร้องเพลงขอแต่งงาน stage ที่สามนิ่งมากเหมือนพ่อแม่บังคับจับแต่ง <laughs> เออก็เหมือนสีหน้าตอนที่มิกะพูดขอบคุณเนเน่ก็เป็นอะไรที่ที่เขาอยากขอบคุณจริงๆแหละเออแล้วก็ น่ารัก <laughs> เห็นหน้าทั้งสองคนแล้วก็น่ารักดีนะคะอยากให้ได้ร่วมงานกันเหมือนกันเนาะเออถ้ามีโอกาสก็น่าจะดีมากๆหลังจากที่ประกาศผลไปแล้วนะคะก็ตามที่แอดได้บอกไปว่าแจ็คสันนะคะก็ได้เป็นเหมือน ถูกรับเชิญมาทำการแสดงเนาะแล้วก็เขาก็จะมีงานเลี้ยงแบบ after party อะไรเงี้ยแล้วเขาบอกว่าพี่แจ็คสันที่งานเลี้ยง after party เอ็นดูมากพี่ขอกินก่อนมีเดินคุยกับน้องๆเด็กฝึกด้วยน่ารักมากๆน้องหานเจียงก็มาถ่ายรูปด้วยกันเอออันนี้ก็หลังจากที่ จบการประกาศผลนะทุกคนก็จะแบบว่าเออมีปาร์ตี้กินข้าวกันกินอะไรแบบคุยกันอะไรอย่างเงี้ยอีกอันนึงนะคะที่จะเอามาฝากก็คือ สำหรับเลลูชนะคะก็ เหมือนเขาเรียกอะไรก็เป็นอีกตำนานเหมือนกันนะคะแบบสำหรับคนที่ ไม่อยากเดย์แต่ได้เข้ารอบ final เลยนะคะเขาแฟนๆเขาก็บอกว่าไม่เคยเจอใครในรายการเดบิวต์ไอดอลแบบออลลี่ ก็คือลีลูชนะคะไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนตำนานไม่อยากเดบิวต์อยากเลิกงานอยากกลับบ้านเรื่องที่ต้องชมคือถึงแกจะไม่อยากเดบิวต์แต่แกก็มีความรับผิดชอบตั้งใจทำทุก stage ไม่ได้ทำไปแบบส่งๆลีเหล่าซือจะไม่ยอมทำงานให้มันเป็น center ก็ยืนให้แล้วไม่เต้น <laughs> อันนี้ก็ คืออันอันที่แอดชอบที่สุดก็คือเป็นดนตรีตอน <laughs> ทุกครั้งที่แบบว่าลีลูชออกมาเงี้ยมันก็จะมีดนตรีอันนึงอะ <laughs> คือมันตลกมากอะแบบไม่รู้อะคือคือเราไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจที่จะตลกในความเครียดของเขาแต่เรารู้สึกว่าเราชอบในในบุคลิกของเขาอืมแล้วเขาก็เหมือนที่แฟนๆบอกจริงๆนะคะก็ถึงแม้ว่าจะไม่อยากทำหน้าที่นี้แต่เขาก็ทำออกมาได้เต็มที่โดยที่แบบว่าไม่ได้ทำส่งๆแบบนั้นอืม โอเคนะคะก็ตามที่แอดบอกนะคะคือเด็กไทยอ่ะอัตราในการได้เดบิวต์คือสูงมากแต่ละปีอ่ะคือไม่ว่าจะมีคนสองคนก็คือได้เดบิวต์ทุกคนเลยนะคะเขาบอกว่าจากรุ่นสู่รุ่นเด็กไทยในช่วง Family นะคะมีซันนี่มีมี่เนเน่น้องนายน้องแพทริกนะคะก็ห้าคนนี้คือความสามารถแบบไม่ธรรมดาจริงๆนะคะก็ติดตามผลงานของทั้งห้าคนได้นะคะวันนี้แอดก็เอามาฝากประมาณนี้นะคะเดี๋ยวจะพยายามจะมาอัปเดตผลงานของน้องๆให้ดูอีกเรื่อยๆนะคะก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้นะคะจะได้ไม่พลาดวิดีโอต่อๆไปเนาะโอเควันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะแล้วเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ
听到全世界赞美，赞美，棒棒棒棒，你的汗水，棒棒棒棒，技能加倍，棒棒棒棒，友谊万岁，棒棒棒。